สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาอธิบายว่าทำไมแกนเพลาถึงอยู่ๆแล้วมีรอยตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เข้าไปอ่านได้ครับที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาก็คลิกตรงนี้ครับ Repair MCU ครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม and MCU ครับ คลิกคำว่าซ่อมครับ เสร็จแล้วก็คลิกแท็บครับ แล้วลากลงมาครับ มาในหมวดพัดลมนะครับHATARIรุ่น SE-S18M1 ตอน 24 สาเหตุที่แกนเพลาเป็นรอยครับ คลิกเข้าไปครับหลังจากคลิกเข้ามาตรงนี้ก็เข้ามาอ่านข้อมูลได้ครับ จะมีวิดีโอให้ด้วยนะครับ การซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับ และห้ามเปียกน้ำนะครับ เพราะอันตรายอาจถึงชีวิตได้นะครับ สาเหตุที่แกนเพลาเป็นรอยนะครับ จนทำให้บูชติดกับแกนเพลาจนแน่นนะครับ และทำให้มอเตอร์พัดลมไม่สามารถหมุนต่อไปได้ จนทำให้ขดลวดมอเตอร์พัดลม ร้อนเกิน 145 องศาทำให้ thermofuse ขาดครับ ดังนั้นขดลวดจึงปลอดภัยไม่เสียหาย มอเตอร์ปลอดภัยนั่นเองครับ จะมีเป็นบางยี่ห้อนะครับ ที่จะมี thermofuse นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะครับ แต่สำหรับHATARIจะมีครับ เป็นรอยลักษณะนี้ครับ เป็นรอยลักษณะนี้ก็หมายความว่าไงครับ หมายความว่าบูชทองเหลืองนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ หมายความว่ามันจะเป็นส่วนตรงนี้เขาเรียกว่ากระบอกนะครับ จะมีสองด้านนะครับ กระบอกนี่เมื่อก่อนจะเป็น กระบอกไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จะมีแหวนประกบหัวท้ายนะครับ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีกระบอกไฟเบอร์แล้วก็แหวนประกบหัวท้าย แต่รุ่นใหม่นี่จะเป็นพลาสติกผสมเหล็กสีบรอนซ์เงินอย่างนี้นะครับ และด้านนี้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของใหม่ รุ่นเก่าก็จะเป็นไฟเบอร์ รุ่นใหม่ก็จะเป็นเหล็กผสมพลาสติกอย่างนี้นะครับ หรือเรียกว่า E-ring นะครับ รุ่นใหม่นี่เขาจะเรียกอย่างนี้ว่า E-ring ครับ มีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้โรเตอร์นะครับ กระเด็นออกมานะครับ เวลาวิ่งทำงานมันจะกระโดดอย่างนี้ครับกึกกึกกึกมันจะกระโดดออกมา มันจะกระแทก ตะแกรงหน้าหลุดนะครับ หรือกระแทกเข้าไปด้านหลังนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกไว้นะครับ ล็อกระยะ เราจะมีทั้งสองด้านนะครับ เพื่อล็อกระยะไม่ให้แกนโรเตอร์นั้น กระเด็นออกมากระแทกตะแกรงนะครับ และเป็นการตั้งระยะของเขานะครับ บูชก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็หัวบูชเดือย เป็นบูชลักษณะมีเดือยด้านหนึ่งนะครับ และไอ้ส่วนเดือยก็จะมาแตะอยู่กับพลาสติกตรงนี้ครับ เป็นกระบอกเหล็กนี่นะครับ มาแตะกับ E-ring นะครับกลมๆแล้วมีเดือย มันจะมาแตะกับ E-ring ตรงนี้ เวลาหมุน บูชก็จะมาแตะอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะ เป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตว่าจะเป็นรอยนะครับ ดำไปหมดเลยครับ เสียดสีนะครับ อันนี้ก็คือบูชทองเหลืองครับ แต่แปลกอย่างหนึ่งคือมันไม่หลวมนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ขนาดเหล็กนั้น ไหม้ เป็นเขม่านะครับ แล้วก็เสียดสีจนกลายเป็น รอยแบบนั้นนะครับ เมื่อเกิดรอยมันก็เกิดความขรุขระ เกิดรอยขึ้นมานะครับทำให้ มันเกิดความสูงของแกนเพลาขึ้นมา ดังนั้นก็เลยติดกึกอย่างนี้นะครับ เนี่ยเข้าไม่ได้เลยครับ ปกติมันจะเข้าได้ครับ ปกติมาครับ มันจะเข้าไปที่รอยนั่นแหละครับ เพื่อให้ตัวเด้งไปเด้งมานะครับ แต่ตอนนี้บูท เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมได้ตอกออกมานะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ต้องใช้คีมล็อกแล้วตอกออกมานะครับ แน่นมากเลยครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนเกลียวเลยครับ ดำปีเลยครับทำให้เกิดขอบที่สูงขึ้น จนทำให้ มันเกิดการ แน่นนะครับ จนมอเตอร์ไม่สามารถหมุนได้นั่นเองครับ แล้วก็เป็นต้นเหตุให้ เทอร์โมฟิวส์ขาดครับ แต่ถ้าเป็นพัดลมที่ไม่มีเทอร์โมฟิวส์นะครับ มอเตอร์ก็จะไหม้เกรียมครับ มอเตอร์ก็จะขาดไปในที่สุดครับ ได้ไม่ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นHATARI ก็จะมีระบบป้องกัน ดังนั้น ก็รอดไปครับ ขดลวดก็ปลอดภัย ส่วนตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ก็คือตัวล็อกบูชครับ ตัวล็อกบูชนะครับ ไม่ให้มันกระเด็นออกมานะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบบูชอีก ซึ่งกลิ้งๆอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาครอบบูชก็จะมีด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องประกบกับเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ กับฝาหน้า ฝาบูชหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือบูชทองเหลืองนะครับ ซึ่งจะมีเดือยอยู่ด้านหนึ่งนะครับ เวลาใส่บางครั้งเอาเดือยเข้าบางครั้งเอาเดือยออกนะครับ ไม่แน่นอนนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่ระยะ ถ้าใส่ผิดก็ง่ายๆครับ ถ้าใส่ผิดก็จะไม่สามารถประกอบเข้าไปได้เองครับ คือมันจะค้ำกับบูชเลยครับ ดังนั้นเราจะต้องประกอบถูกต้องนะครับ มันก็จะให้ตัวได้ ส่วนการให้ตัวให้ได้เท่าไหร่ครับ ส่วนการให้ตัวนะครับบูชนะครับ บูชทองเหลืองนะครับที่นะครับ ในความเป็นจริงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ผมได้ทำการประกอบไปทั้งแกนเพลานี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ในตอนที่แล้วมา ไม่ได้เปลี่ยนแกนเพลาแต่ถึงวันนี้ ใช้งานไปแล้วเป็นอาทิตย์นะครับ ปรากฏว่ายังใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช้งานแล้วเกิดติดเข้าไปเทอร์โมฟิวส์ก็จะต้องขาดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นผมก็จะมาต่อแกนเพลาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็มาทำให้ดูครับว่าขั้นตอนทำอย่างไรนะครับ แกนเพลานี่ก็เส้นละ 30 บาทครับ แกนละ 30 บาทครับ แล้วก็มาซื้อแล้วก็มาต่อเปลี่ยนเข้าไปก็เป็นว่าจบ ส่วนสาเหตุที่เป็นรอยก็เพราะว่าอะไรครับ คือตอนนี้ที่ผมใส่นะครับบูททองเหลืองมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ บูทหน้าจะอยู่นี้ บูทหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณช่วงนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวลาเราดึงแกนดันแกนเข้าสุด แล้วก็ดึงแกนออกสุด หมายความว่าตอนนี้จะดึงเข้าไป ก็ขยับประมาณ1มิลหรือดึงออกก็จะประมาณ1มิลซึ่งจะน้อยมากครับเพราะว่ามันเหมือนแน่นเลยนะครับเนื่องจากว่าบูทที่ผมใส่ในตอนนี้มันมาค้ำกับเกลียวตรงนี้ครับที่ว่าเป็นรอยตรงนี้คือบูทเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้ครับเพราะเนื่องจากขอบตรงนี้มันสีกันจนสูงขึ้นมานะครับมันเกิดรอยนะครับมันกรีดนะครับรอยมันก็ทำให้แกนเนี่ยยกสูงขึ้นมาเป็นเหมือนลักษณะเกลียว ดังนั้นเมื่อ ผมใส่ไปมันก็จะค้ำกับไอ้เกลียวตรงนี้ที่เป็นรอยนะครับเมื่อมันค้ำปั๊บมันก็จะมาให้ตัวได้น้อยมากนะครับเวลานี้นะครับแต่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากมันหมุนอยู่ที่ความเรียบตรงนี้นะครับ และผมได้ทำการเปลี่ยนแบบท่อน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นมันก็จะมีน้ำมันหล่อลื่นมันก็จะสามารถหมุนได้อยู่ตรงนี้แล้วครับนั่นหมายความว่าการให้ตัวจะน้อยมากประมาณ1มิลนะครับหรือให้ตัวไม่ได้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถูกบังคับด้วยรอยตรงนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับบูทมันจะมีอยู่นี้แล้วก็มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นรอยนะครับฝั่งนี้ปกติส่วนฝั่งนี้มันเป็นรอยนั่นก็หมายความว่าเราใส่ไปตรงนี้มันพอดี บูทอยู่ตรงนี้แล้วแค่นี้พอดีใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าตรงนี้ถึงตรงกระบอกระยะนะครับกระบอกที่ทำระยะให้ตัวนะครับตรงนี้ประมาณถึงตรงนี้ประมาณ เซนครึ่งนะครับอันนี้เป็นรุ่น18นิ้วการให้ตัวก็จะเยอะหน่อยนะครับดูมองดูแล้วน่าจะประมาณเซนครึ่งเพราะว่าบูทเนี่ยเวลาถ้าหากว่าปกติถ้าตรงนี้ไม่เป็นรอยนะครับมันจะสามารถวิ่งแกนเนี่ยจะสามารถบูทจะอยู่กับที่นะครับไม่หมุนนะครับแล้วจะอยู่กับที่เลยนะครับส่วนแกนเนี่ยจะเป็นตัวเคลื่อนที่นะครับแกนโรเตอร์นะครับโรเตอร์แปลว่าเคลื่อนที่แกนเนี่ยจะวิ่งเข้ามาครับ มันจะวิ่งโยกได้นะครับประมาณช่วงเท่านี้นะครับ ช่วงที่เป็นรอยเนี่ยครับเห็นเลยนะครับเพราะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในบูชนะครับ พอบูชแห้งปั๊บ ตรงนี้ก็จะแห้งนะครับแกน เมื่อความแห้งเกิดขึ้นเวลามันหมุนเนี่ยมันจะเกิดความร้อนจนเกิดเป็น เขม่านะครับดำๆนะครับแล้วเมื่อหมุนหมุนไปนะครับมันก็เขม่าเนี่ยมันจะทำให้มันฝืด เมื่อมันฝืดปุ๊บก็หมุนไปเรื่อยๆความฝืดก็จะทำให้เกิดรอยนะครับพอเกิดรอยปั๊บมันก็จะเกิดการ เหมือนคล้ายๆมันกรีดนะครับแล้วก็ทำให้แกนเนี่ยเพลาเนี่ยมันยกเมื่อกรีดแล้วมันเกิดรอยนะครับเมื่อเกิดรอยเนี่ยมันจะพื้นตรงนี้ไม่เสมอ เมื่อพื้นไม่เสมอมันก็จะเกิดหูขะนะครับทำให้มัน จับกับบูทนะครับ จนแน่น กับแกนเนี่ยมันล็อกติดกันแน่นแกนเพลาก็จะไม่สามารถหมุนต่อไปได้เมื่อไม่สามารถหมุนต่อไปได้ มอเตอร์ขดลวดในมอเตอร์ก็จะเกิดความร้อนครับเมื่อเกิดความร้อนถึงประมาณเกิน145องศานะครับเกินค่าที่ thermofuse จะรับได้ thermofuse ก็จะขาดไปนั่นเองครับทำให้ขดลวดรอดมันนะครับรอดนะครับไม่เสียนะครับแค่เปลี่ยน thermofuse ก็ใช้ได้แล้วครับต้องไปดูตอนที่แล้วนะครับ ได้ทำมาหมดแล้วงานเปลี่ยน thermofuse แล้วเวลาเอาออกนะครับก็ตอนที่แล้วเราทำให้ดูนะครับว่ามันแน่นขนาดไหนต้องใช้คีมล็อกแล้วตอกอย่างพอแรงพอประมาณนะครับอย่าไปแรงมากก็สามารถตอกออกมาได้นะครับแล้วผมก็ใช้บูทตัวเดิมด้วยนะครับ แปลกประหลาดนะครับบูทตัวเดิมใส่ลงไปก็ไม่ได้หลวมนะครับ มันยังเป๊ะๆอยู่เลยครับก็แปลก แต่เหล็กเนี่ยกลับเป็นรอยไปหมดเลยครับ แสดงว่าบูชทองเหลืองนะมีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กตรงนี้นะครับส่วนการให้ตัวตรงนี้ก็ประมาณมองดูก็ประมาณเซนครึ่งนะครับมันให้ตัวได้เยอะมากนะครับ มันเป็นรุ่น18นิ้วนะครับจากการมองตรงนี้ก็ประมาณเซนฝ่าๆนะครับ รู้ได้จากตรงนี้แหละครับมันเคลื่อนที่อยู่นะครับเคลื่อนที่อยู่ในบูช มันแห้ง น้ำมันซ้อนน้ำมันแหวนซ้อนน้ำมันมันแห้งแหวนซ้อนน้ำมันมันชำรุดนะครับไม่มีน้ำมันมันก็เลยแห้ง ก็เมื่อแล้วมันเสียดสีมันก็จะเกิดรอยให้เห็นอย่างนี้นะครับแต่บูชผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าอยู่ตรงนี้แล้วให้ตัวก็เรียกว่าให้ตัวไม่ได้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับพอดีให้ตัวได้ประมาณมิล2มิลนะครับ อยู่ตรงนี้บูชนะครับมันก็วิ่งอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะเข้ามาตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอย ดังนั้นมันก็เลยใช้งานได้จนถึงปัจจุบันครับอันนี้ใช้งานมาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ตีกลับมานะครับก็สั่งทางลูกค้าว่าถ้ามีปัญหาให้ยกกลับมาจะทำให้ฟรีนะครับอันนี้ แกนไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ใช้ได้เฉยครับยังใช้อยู่นะครับ ในความเป็นจริงนะครับถ้าตรงนี้ไม่เป็นรอยเนี่ยมันจะเกิดการ ให้ตัวได้นะครับคือเป็นอิสระวิ่งกึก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 อย่างนี้ได้ แล้วก็บูทนะครับทองเหลืองนะจะมากระแทกกับตรงนี้ได้นะครับบูททองเหลืองเนี่ยเวลามัน ให้ตัวเนี่ยมันจะกระแทกกับตรงนี้ได้กระแทกกับกระบอกตรงนี้หรือกระแทกกับอีลิงตรงนี้แหละครับกระแทกกับกระบอกให้ตัวตรงนี้แหละครับมันจะวิ่งกระแทกกันได้ส่วนนี้ก็จะมีบูทอย่างนี้อีกตัวชุดหนึ่งนะครับก็จะทำงานเหมือนกันครับนี่นะครับตรงนี้ก็คือบูททองเหลืองนะครับอยู่ในลักษณะที่อยู่ในรอยนะครับอันนี้คือติดนะครับติดนะครับทำให้มอเตอร์ไม่สามารถหมุนได้นะครับทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดครับขดลวดไม่ไหม้นะครับเนื่องจากมีเทอร์โมฟิวส์ก็รอดไปนะครับส่วนตรงนี้ก็คือกระบอกนะครับกระบอกให้ตัวนะครับตรงนี้ก็มีกระบอกให้ตัวอีกนะครับสองด้านนี้จะเหมือนกันนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีบูทท้ายหนึ่งตัวนะครับสังเกตดีๆก็จะเหมือนจะมีรอยนิดๆนะครับตรงนี้ แต่ไม่ติดนะครับตรงนี้ลื่นคล่องนะครับ บูชก็จะอยู่ลักษณะตรงนี้นะครับมันจะติดเวลาขยับเนี่ยมันจะติดบูชท้ายนะครับและบูชหน้านะครับซึ่งจะมากระแทกอยู่กับในส่วนของ กระบอกเหล็กตรงนี้นะครับกระบอกเหล็กผสมพลาสติกตรงนี้กระบอกเหล็กผสมพลาสติกตรงนี้เวลาให้ตัวเนี่ยมันจะมากระแทกกับบูชท้ายนะครับแล้วตรงนี้ก็เวลาให้ตัวก็จะมากระแทกกับบูชหน้าส่วนข้อมูลนะครับก็เข้าไปอ่านเลยครับผมได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับสาเหตุที่แกนเพลาเป็นรอยนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ